ส่งงานครับ CRV Gen สามเครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ คันนี้เดิมสนิทเลยนะฮะ ยันท่อนะครับ ล้อเดิมท่อเดิมนะฮะ คันนี้ remap น้ำมันโซฮอลเก้าห้านะฮะ พร้อมแก้ตัวสั่นนะฮะ ปลดหน่วงปลด torque ครบนะฮะ เดินเบาไม่สั่นเหมือนเดิมแน่นอนจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิ่งยังไงนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไว Band ตัวจากส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Speed test นะครับ CRV จี สาม สองจุดสี่ นะฮะ น้ำมันโซฮอลเก้าห้า เดิมสนิทนะฮะ มา เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ อันนี้เดินเบาไม่สั่นแล้วนะจ๊ะ ไป นะต่อเกียร์นุ่มด้วย ไปแล้วไปแล้วร้อยแล้วร้อยยี่แล้ว เบรกก่อนเดี๋ยวเหินโอ้โอ้โอ้โอเคอ่ะ ก็ลองดูฮะสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen สาม เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ มีอะไรแตกต่างบ้างนะฮะ อัตราเร่งนะครับ แล้วก็ P จูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย นะฮะ อย่าง CRV Accord นะครับ ปัญหาเดินเบาสั่นนะครับ remap ฮะ ปรับปรับรอบช่วยได้นะครับ remap ช่วยได้นะฮะ อาการหายไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแน่นะครับ เรื่องสั่น <coughs> นะฮะ โอเค แล้วก็มีจูนนะครับ หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ <coughs> อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ด ที่คลองเจ็ดผมให้บริการในการจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ ก็บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok ครับ พิมพ์ P จูน Remap Honda เจอทั้งสี่ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้งสี่ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ